สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลามูแช n แนลเราอยู่กันที่ร่มเก้านะครับเป็นบ้านย่าผมเองวันนี้นะครับผมก็จะมาจับปลานะครับเพื่อไปทํากับข้าวจะเป็นเมนูอะไรนะครับก็เดรอติดตามไว้แล้วกันเอาไว้เจอกัน อ้จับก่อนจับตรงไหนตรงหัวจับกลับแบบนั้นน่ะกลัวทำพลาดดิเออจับแน่นๆหนูต้องจับเออหนูทำพลาดจับตัหางไัหาจับตังหาจับตวงจหนเดี๋ยวตรงนี้ทิมกลัวตรงหางขันหน okay. ้าขาบางมิ like ๊ปลาเอ๊มีบมอปลามีแคบมีเป็ดอ้า อานนี้คุณพ่อสายดุยตัวเลตัวเล็กตัวเล็กมันไม่กินอ่ะมันัวคลักลองวัดลองวัดลองวัดดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเถอะ ม,มีลูกมาอย่าเอาใสไไม่มาใช่ดิใ,ดใส่ตนกีมาจนเด็กเพราะมันม่ต่อกว่าให้อาใส่มาแอนนั่นเอาตัวจับตัวไอไ้กระดิ่งแค่ตัวหักขึ้นมาไอ้ไตัวที่หลังนะ่ะกระสายป่ะแก้วไม่ได้รับเปลี่ยน ได้แผลไล่เนี่ยคนปวดก็มันเลื่อนในร้าไปมันเลื้อนมาทั้งตัวก็ลงไปล้างตัวเขาให้ไปลงไปล้างตัวเลื้อนในล้าไปมันเลื้อนมาทั้งตัวแผลเลยวันนี้แบบที่เจอที่เจอลงไปโดนหอยบาด